ครั้งหนึ่งลูกพี่ตบที่โต๊ะสนุก
ค่ะ
ตบแบบโอ้โหแบบ ไม่รู้จะทำไงแล้วก็มีพี่และโชคดีอย่างมันมีพี่ตำรวจอยู่คนหนึ่งตอนนั้นเป็นนายร้อย
ค่ะ
เขาเขาก็เข้ามาคุยกับผมบอกเออ ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวกูช่วยมึงเอง
อืมพูดง่ายๆว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราโดนทั้งทำร้ายต้องทำหน้าที่ที่เราไม่ชอบแล้วก็ต้องทำในสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันรุนแรงเกินไป
ใช่ ใช่
จนตอนนี้มีมีหนึ่งท่านเข้ามาช่วยเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยพี่ดำก็รู้สึกว่าอยากจะออกจากวงการนี้เต็มทีแล้ว
ใช่ ใช่
ค่ะ
คือคำพูดเนี่ยผมบอกว่าผมผมอยากจะหนีอยากจะไปไหนก็ก็แล้วแต่ให้มันพ้นพ้นไป
ค่ะ
แต่ลูกพี่ก็บอกว่ามึงรู้ป่าว่าวงการนี้เข้าง่ายแต่ออกยาก
คำนี้เรามักจะได้ยินจากหนังแบบหนังฮ่องกง
ใช่
เจ้าพ่อมาเฟีย
ใช่
ซึ่งมันเป็นเรื่องจริงใช่ไหมคะพี่ดำ
มันเป็นเรื่องจริงเพราะว่าความลับเนี่ยเราอยู่ในองค์กรเนี่ย
ค่ะ
เรารู้ความลับทุกอย่าง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่จะออกไปไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
ถ้าเราออกไปก็เหมือนว่าเราจะไปแพร่งพรายความลับของแก๊งนี้แก๊งนี้
ใช่ ใช่
ค่ะแล้วหลังจากนั้นล่ะคะเข้าง่ายออกยากโอกาสที่ทำให้พี่ดำได้ออกมา
อะไรเงี้ย
คืออะไรคะ
ก็คือมีพี่ตำรวจคนหนึ่งตอนนั้นก็ยศนายร้อยนะที่ที่ลูกพี่ผมรู้จักอะไรเนี่ยเขาก็มาบอกเห็นสภาพผมแล้วคงว่าเออ
ค่ะ
ปล่อยไปเถอะดูท่าทางแล้วไอ้นี่ไก่มันยังไม่กล้าเชือดคอเลยมันจะทำอะไรได้
ค่ะ นี่คือไปบอกกับเจ้าจะเอาลูกพี่ของเรา
ก็คือคุยกับลูกพี่ตอนที่ผมถูกตบอ่ะ
ค่ะ
อืมอะไรเงี้ยคุยไปคุยมาก็ พี่เขาขอแล้วกันเขาบอกเอ้ยกูขอแล้วกันไถ่เหมือนเหมือนปล่อยปล่อยสัตว์ลงน้ำอ่ะมันปล่อยสัตว์ไปทำบุญมันไปปล่อยมันไปเถอะ
ค่ะ ตอนนั้นเจ้านายลูกพี่ของเราตอบตกลงเลยไหมคะ
ก็เขาคงมีอิทธิพลมากพอสมควรกับอาจารย์พี่ตำรวจคนนี้กับลูกพี่เขาก็เป็นพรรคพวกกันอะไรเงี้ยสุดท้ายก็บอกเออมึงไปเถอะ
ค่ะ ค่ะ ก็ปล่อยเราออกมา
อืมก็ปล่อย
โอ้โห ดำเนินมาถึงตอนนี้เนี่ยออกจากแก๊งมาเฟียมาเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะแล้วอย่างที่ที่บอกว่าชีวิตของพี่ดำเนี่ยพลิกหลายตลบมากเลยจนก้าวเข้าสู่การเป็นผู้กำกับคิวบู
ครับ
มันมาได้ยังไงคะหลังจากที่ออกจากแก๊งมาเฟียมาแล้ว
จริงๆแล้วพอผมออกจากตรงนั้นมาแล้วเนี่ยผมก็ทำทุกอย่างนะ
ค่ะ
ช่างกลึงช่างเชื่อมช่างเบาะเด็กปั๊ม ทำสารพัดงานที่ทำ
กี่ปีคะ
ก็ทำมาเรื่อยๆอ่ะสองปีสามปีทำมาเรื่อยๆจนสุดท้ายก็เป็นคนกวาดขยะ
ค่ะ
กวาดขยะเนี่ยกทม
โอ้โห ทุกอาชีพจริงๆค่ะพี่ดำทำมาหมดแล้ว
อ่า ครับผม
ค่ะ
สุด แล้วก็ในที่สุดก็ อ่ารู้จักกับ ผู้หญิงคนหนึ่งคือแฟนเริ่มมีแฟน แล้วก็ได้ เป็นแฟนกัน
ค่ะ
จุดเนี้ย เราเริ่มที่จะรู้สึกว่าแฟนเราอยากให้เราดูดีอย่างเช่นดูแลสุขภาพตัวเองหน้าตา
อืม
อะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็ไปเล่นกีฬา
ค่ะ
ไปเล่นกีฬาช่วงนี้ชีวิตเปลี่ยนเลยพอไปเล่นกีฬาแล้วก็ คนมัน มันจุดหนึ่งอ่ะคือกีฬาเนี่ยคนเลวไม่มีมีแต่คนดี
ค่ะ
ก็เลยไปอยู่จุดนี้แล้วมันก็มีในโรงยิมอะไรเงี้ยมันมีพี่โมเดลลิ่งอยู่คนหนึ่งเขาเข้ามาชักชวน
อื ม สังคมแวดล้อมเราเริ่มเปลี่ยนไป
ใช่
ค่ะ
มาชักชวนว่าเอ้ยไอ้น้องหน่วยก้านดีเนี่ย
โอ้
สนใจไปเล่นละครไหม
เจอเจ๊ดันเขาแล้วอ่ะแล้วแล้วยังไงต่อคะ
อ่าอะไรเงี้ยเราละครก็ดีนะเพราะเราเราก็อยากจะชีวิตอยากเป็นนักแสดงอ่ะ
ค่ะ
ก็ ตัดสินตัดสินใจไป ก็ครั้งแรกเลย ละครเรื่องแรกเรื่องมือปืน
มือปืน
อ่า
ทาง ช่องไหนอะไร
ช่องสามช่องสาม
ทางช่องสามโอ
ช่องสามแล้วก็เราก็ไม่รู้เรื่องว่าคืออะไรนะเขาบอกว่าเออเนี่ยแต่งตัวเกงยีนเสื้อยีน
้ค่ะ อืม
แล้วก็เสื้อซับใน
ค่ะ
พอแล้วเป็นมือปืน
อืมงานชิ้นแรกตอนนั้นเป็นยังไงคะพอใจ
ก็ตลกดี
ชอบติดใจแล้วหรือยังไงเอ่ย
งานชิ้นแรกเนี่ย ไปถึงปั๊บก็เจออัมพลลำพูนเลย
โอ้ มือขวาเลยค่ะ
ใช่ลบมือขวาเลยเจออัมพลลำพูนแต่แต่รู้สึกว่าตอนนั้นผมจะเป็นพวกเอ็กต้าอะไรสักอย่างอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็เลยไปมีบทพูดกับอัมพลลำพูนกับโน้ตเชิญยิ้มอะไรเงี้ย
อืมค่ะ
อืม ก็ได้ค่าตัวมาเท่าไหร่สามร้อยกว่าบาท
อืม
อืมก็ภูมิใจมาก
ค่ะ
ครับผมหลังจากนั้นก็เริ่มแล้วเริ่มเริ่มมีจุดมุ่งหมายแล้วก็เริ่มเล่นกีฬาเรื่อยๆเริ่มไปฝึก
ค่ะ
ฝึกนู่นฝึกนี่จน จนมีงานเข้ามาเยอะมาก
เรื่องแรกผ่านไปหลังจากนั้นเนี่ยมีงานเข้ามาตลอดอย่างต่อเนื่อง
ใช่ใช่
ซึ่งก็บทก็จะเป็นแนวแบบมือปืนเป็นแบบผู้ชายมาดแมนมาดเข้ม
แค่นั้นแหละ ใช่ก็เลยชีวิตคือคือ ฉายามันมีฉายาอยู่ตบผู้หญิงยิงเด็กกระทืบคนแก่เก่งกับหมากล้ากับเด็ก
ค่ะ อ๋ออันนี้เป็นฉายาพี่ดำ
<laughs> อันนี้คือ <laughs> ใช่
เท่มากเลยพี่
คืออาชีพอาชีพนะ
ตายแล้วเก่งกับหมากล้ากับเด็กเนี่ยโดนใจจังเลย
เออ เก่งกับหมาก็เด็ก ใช่ตบผู้หญิงยิงเด็กกระทืบคนแก่
อ่า
คือชีวิตทำอยู่อย่างเงี้ยในละครในหนังอะไรเงี้ย
ค่ะ
ไม่มีไม่มีเป็นแบบผูกเนคไทใส่สูทเป็นคุณชายมาจากไหนอะไรสักอย่างไม่มีเลย
เอ่อ เพื่อนพระเอกในงานกาล่าดินเนอร์อะไรอย่างงี้
ใช่ อะไรไม่มี
ผลงานตั้งแต่เริ่มต้นมาจนจนถึงในก่อนที่จะมาเป็นผู้กำกับ
ครับ
ประมาณกี่เรื่องคะ
โอ้โห ละครนี้ก็ประมาณ ยี่สิบกว่าเรื่องแล้วนะที่เล่นมาอืม
โอ้สิบยี่สิบเรื่องเลยค่ะ
ที่เป็นเอ็กต้ามาเอ็กเป็นเอ็กต้าเป็น stunt วนเวียนอยู่อย่างเงี้ยสุดท้ายวันหนึ่งก็ได้ไปรู้จักกับครูคนหนึ่งครูมวยไทยชัยยา
ค่ะ
ครับผมคือครูแปลง เราผมก็เลยผมก็มาวิเคราะห์ว่าคือตัวจริงๆแล้วชีวิตผมเนี่ยจะอยู่กับพวกพี่ๆดาราเยอะมาก อย่างพี่ทองขาวภัทรโชคชัยนี่ก็เป็นพี่ชายที่สุดยอดมากคือเขาเป็นเหมือนพี่เหมือนเพื่อนเหมือนพ่อคือเขาเป็นที่ปรึกษาให้ผมทุกอย่าง
ค่ะ
แล้วก็เขาก็สอนการแสดงผมแล้วก็สอนการใช้ชีวิตว่าเฮ้ยมึงมาอยู่วงการเงี้ยต้องทำตัวยังไง
ค่ะ
ต้องดูแลตัวเองยังไงอะไรเงี้ย ก็ สุดท้ายก็ ตัดสินใจว่า เราเป็นคนรูป รูปลักษณ์ของเรามันไม่หล่อ เพราะฉะนั้นการที่จะเดินเข้ามาวงการบันเทิง คุณต้องใช้จุดด้อยของตัวคุณเองเนี่ย มาเป็นจุดเด่น
อืมค่ะ
คือความสามารถทำยังไงให้มันฉีก ให้มันฉีกกับหน้าตาของเราที่มันไม่ดีเนี่ยออกมา ก็เลยตัดสินใจไปเรียนมวย
ค่ะ
มวยไทยชัยยา
อืม
กับครูแปลง
ค่ะ
แล้วก็ไปเรียนดาบเรียนดาบสายอัฐมาศ แล้วก็ไปเรียน สายพุทธไทยสวรรค์
อืม
แล้วก็ไปเรียนม้า
ค่ะ
แล้วก็ไปเรียน ไปเรียนเทคนิคการใช้อาวุธปืนที่กองปราบ
อืมทั้งหมดนี้รู้สึกว่าน่าจะเป็นศิลปะการต่อสู้ทั้งหมดเลยเพื่อที่จะมาเป็นผู้กำกับโดยเฉพาะเลยใช่ไหมคะ
ครับผม อืมใช่เพราะว่าเราคิดว่าเบื้องหน้าเนี่ยเราคงลำบากกับวงการบันเทิงไทย
อืม
เพราะเราไม่หล่อไง
ค่ะ
แต่ถ้าเบื้องหลังเนี่ยแน่นอนมันคืออาชีพที่อยู่ไปจนวันตาย
มันน่าจะเหมาะกับเราด้วยแล้วก็เป็นสิ่งที่เราชอบด้วยในเรื่องของคิวบูต่างๆแต่ว่าการเป็นผู้กำกับเนี่ยมันก็มีความยากเหมือนกัน
ใช่ ใช่ ใช่ครับ ยากครับ
ตอนนั้นนี่คือพี่ศึกษาหาข้อมูลยังไงคะ
ศึกษาหาข้อมูลของผมคือ ผมไปเรียนมาทั้งหมด ประสบการณ์ทั้งหมดสิบปีของผมผมไปเรียนมาจนจนผมเป็นครูฝึก ครูฝึกอาอาวุธปืนให้กับ
ค่ะ
ตำรวจที่กองปราบปรามกองปราบหนึ่งนะ
อืม
เป็นครูฝึกอยู่สองปี
ค่ะ
ก็เลยได้เทคนิคปืนทุกอย่างเกี่ยวกับการต่อสู้อะไรเงี้ยก็เลยออกมาจากกองปราบ
ค่ะ
แล้วก็มาทำเป็นพอร์ตงานของผม
ค่ะ
ที่ที่เคยไป ถ่ายหนังต่างประเทศมาอะไรเงี้ยสี่ห้าเรื่องอะไรเงี้ยก็ช่วงละแวกที่ไปช่วงจังหวะที่ไปเรียนเนี่ยผมก็ไปถ่ายหนังต่างประเทศ
โอ
ด้ว้ยอะไรเงี้ยครับครับผม
โกอินเตอร์ค่ะ ค่ะตอนนี้พี่พี่ดำกำกับมาแล้วประมาณกี่เรื่องคะ
หลายเรื่อง ที่ผมเริ่มทำตรงนี้ผมก็มีที่เริ่มทำก็มีคู่แรก
ค่ะ
อกสามศอกสองกำปั้น
อ่า
แล้วก็ล่าสุดก็เพิ่งออกลงไปก็ซามูไรอโยธยา
ค่ะ
ครับ
อันนี้คือกำกับแบบเต็มตัวเลยโอ้โห
ใช่ครับ ครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็มีละครที่ทำอยู่ครับ
สามเรื่องด้วยกันนั่นเองนะคะ อืมตอนนี้นี่คือมีผลงานอะไรบ้างคะปัจจุบันตอนนี้
ปัจจุบันของผม สุดท้ายก็นี่แหละซามูไรอโยธยาที่เพิ่งออกลงไปล่าสุดเลย
ค่ะนี่คือล่าสุด แล้วก็ปัจจุบันคือมีเป็นละคร
เป็นนักแสดงนำด้วยแล้วก็เป็นออกแบบกำกับ
ค่ะ
ด้วยของซามูไรอโยธยาใช่
ท่วงท่าการต่อสู้ใช่ไหมคะ
ครับแล้วก็ปัจจุบันก็มีงานละครเรื่องขุนศึก
ค่ะ
ยี่สิบปีทีวีซีนของช่องสามครับ
อืม อ่าที่ได้เออนักแสดงไม่ว่าเป็นคุณพลอยใช่ไหมคะมามาแสดงนำด้วย
ใช่ ใช่แล้วมีพี่อ้ำอธิชาติชุมนานนท์
ค่ะ โอ้โห
เป็นพระเอกเป็นเสมา
นี่คือล่าสุดเลยเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านนะคะที่ตามดูรายการของเราอยู่นะคะจะรู้สึกว่า
ครับผม
เรา ได้แรงบันดาลใจหลายๆอย่างนะคะจากการที่เราไม่มีสตางค์ติดตัวเลยสักบาทจนวันนี้เนี่ยพี่ดำสามารถประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้อยากให้พี่ดำค่ะช่วยฝากข้อคิดแล้วก็รวมถึงกำลังใจให้กับคุณผู้ชมที่ติดตามรายการของเราอยู่ค่ะ
ครับผม ก็อยากฝากประชาชนทุกคนที่ดูรายการนี้ คือการประสบความสำเร็จของชีวิต มนุษย์ทั้งหมดไม่ได้ขึ้นอยู่กับวัตถุ ถ้าคุณอยู่กับอดีตเพ้อฝันอยู่กับอนาคตคุณลืมอยู่ลืมคิดไปว่าคุณกำลังไม่ได้อยู่กับความจริงตราบใดที่คิดอย่างนี้ชีวิตไม่ประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นชีวิตผมที่ประสบความสำเร็จคือผมอยู่กับความเป็นจริง ผมไม่อยู่อดีตผมไม่อยู่กับอนาคตเพราะอนาคตเป็นสิ่งที่ มาไม่มีตัวตน เพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดคืออยู่กับความเป็นจริงทำวันนี้ให้ดี ที่สุดแล้วอนาคตก็จะมาหาเราเอง ครับผม
ค่ะ อันนี้นะคะคือทั้งหมดค่ะของชีวิตของพี่ดำของเรานั่นเองนะคะอย่างที่พี่ดำบอกนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ยึดติดกับอดีตแล้วก็ไม่เพ้อฝันกับอนาคตเนี่ยเราก็จะสามารถดำเนินชีวิตในปัจจุบันให้ได้ดีนั่นเองนะคะได้ยินแบบนี้แล้วอย่าลืมละกันค่ะนำไปเป็นแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตต่อไปนะคะกับอีกหนึ่งท่านนะคะที่ทำให้เรามีแรงบันดาลใจดีๆค่ะคุณธนาวุฒิเกษโบนเองค่ะต้องขอบคุณพี่ดำมากๆนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะช่วงนี้เหมือนเดิมนะคะก็คือเป็นคำถามของคุณทางบ้าน ที่รักการตกแต่งบ้านนะคะในช่วงครบเครื่องเรื่องบ้านๆค่ะวันนี้มีคำถามอีกแล้วค่ะซึ่งตัวพี่อ้อยเองก็ถูกใจมากเนื่องจากว่ากำลังพัฒนาหรือว่าปรับปรุงพื้นที่เล็กๆในบ้านนะคะให้เป็นประโยชน์ใช้สอยเพิ่มเติมค่ะแล้วก็วันนี้มีผู้ให้คำแนะนำอยู่ตรงนี้อีกแล้วนะคะสวัสดีค่ะคุณโอเล่ค่ะ
สวัสดีครับผมพี่อ้อยครับ
คุณโอเล่จาก Minimaxis นะคะพี่อ้อยปรึกษาหน่อยสิตอนนี้พี่อ้อยก็นะลูกสาวก็เป็นสาวขึ้นลูกชายก็เป็นหนุ่มต้องการพื้นที่ส่วนตัวแต่ละคนก็ต้องการคนละแบบ
ครับผม ครับ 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 ส่วนตัวครับผม ครับ
คนหนึ่งก็ชอบอ่านหนังสืออีกคนหนึ่งก็ชอบฟังเพลง
ครับ ครับ
แล้วพี่ก็ถือมากเลยนะคือไม่อยากให้คอมพิวเตอร์เนี่ยไปอยู่ในห้องส่วนตัวก็เลยอยากจะพัฒนาพื้นที่เล็กๆในบ้านเนี่ยให้เราพอจะแอบดูเขาได้บ้างหรือว่าเขาก็รู้สึกว่าเขาเป็นส่วนตัวเล็กๆนะคะพอจะมีไอเดีย
เออจะได้ควบคุมคุณภาพ ครับผม ฮะ ฮะ
เขาพัฒนาพื้นที่ปรับปรุงตรงนี้กันยังไงได้บ้างคะ
ครับผมได้ครับก็คือว่าแทนที่เราจะไปกั้นเป็นผนังทึบเนี่ยนะครับเราอาจจะเลือกผนังที่มีลักษณะเป็นโปร่งหรือว่าเป็น partition หรือเป็นตู้เตี้ยนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ที่จะสามารถใช้งานได้ด้วยนะครับอย่างอย่างตัวอย่างเนี่ยนะฮะอย่างนี้ก็เป็นตัวอย่างแรกที่เราใช้ลักษณะเป็นตู้ที่สามารถเลื่อนขยายออกได้
เออ เออตัวอย่างนี้ก็ดีนะ
นะครับผม
อ๋อมันเป็นสองชิ้นเหรอคะอ๋อ
ใช่ครับผมมันคือชิ้นเดียวกันนี่แหละครับแต่มันสามารถขยายได้ครับ
อ๋อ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 
ขยายเมื่อถ้าเกิดต้องต้องการพื้นที่ให้มันโล่งขึ้นเราก็เลื่อนเก็บไปหรือต้องการพื้นที่วางของมากขึ้นเราก็เลื่อนออกมาได้
อ่าอ๋อโอเค ค่ะค่ะค่ะ
นะครับผมอันนี้เป็นอีก
อ่าอันนี้ก็ไอเดียดีอันนี้
ใช่ครับผมอีกอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับผม
ที่เมื่อกี้ที่พี่บอกว่าเจ้าคนเล็กพี่เนี่ยเขาชอบอ่านหนังสือ
ใช่ครับเรา
ก็เผื่อจะทำเป็นห้องสมุดไกลๆอะไรแบบเนี้ย
ห้องสมุดใช่ครับเป็นห้องสมุดส่วนตัวได้นะฮะสมมติเราชอบอ่านนิตยสารหรือชอบมีหนังสือที่อ่านอยู่ประจำเนี่ยแล้วเรามักจะไปวางซ้อนๆกันก็เลยทำให้
ฮ่าฮ่าดีนะ ค่ะ หาไม่เจอใช่เยอะเยอะ <laughs>
ลืมอ่านไปหาไม่เจอ ลองดูตู้ใบนี้ครับผมตู้ใบนี้นะฮะเราจะมีชั้นไว้สำหรับวางหนังสือที่เราอ่านอยู่เป็นประจำในช่วงนี้นะครับเราก็สามารถเปิดบริเวณตู้ใบนี้ออกขึ้นมาได้เพื่อที่จะเก็บหนังสือที่เราอ่านแล้วไปอยู่ด้านในได้
ค่ะค่ะ อ่า ไอเดียดีเนอะไอตัวไหนที่เราคิดว่าเพิ่งมาใหม่ยังไม่อ่านหรือตั้งใจจะอ่านก็วางไว้ข้างหน้ามันก็จะเห็นปกเลยเนาะอืมดีจังเลยอันนี้ก็นะ
นะครับ ครับผม ครับ ครับ ครับ
สามารถได้พื้นที่ใช้สอยที่สมาชิกในบ้านเนี่ยมาอยู่ด้วยกัน
ใช่ครับผมหรือบางทีในการเลือกเฟอร์นิเจอร์ที่มันมีหลากหลายฟังก์ชันเนี่ยนะครับมันก็ช่วยทำให้พื้นที่นั้นมันสามารถใช้งานได้คุ้มค่าหรือเป็น big idea ที่คุ้มค่าสำหรับ
อืมดี ค่ะ
small space นะฮะ
ฮ่า
เช่นลักษณะของ daybed นะฮะอย่าง daybed ตัวนี้นะครับถ้าดูดีไซน์ข้างบนผมว่ามันดีไซน์ที่เป็นเรียบและ simple และดู
เออดูมันธรรมดาธรรมดามากเลย
ใช่ครับผมแต่ว่ามีความเรียบง่ายนะครับผม
ค่ะ
เมื่อกางออกมาแล้วปุ๊บมันสามารถกลายเป็นเตียงนอนได้
อ๋ออันนี้ถ้าทางหนุ่มจะชอบนะเนี่ยพี่ว่านะ
ใช่ครับผมก็ สามารถใช้ประโยชน์ซ้อนทับกันได้ในในในเฟอร์นิเจอร์ชิ้นเดียวกันนะครับ
ค่ะ ก็เช้ามาก็เก็บ
ใช่ครับผม
แต่ดูท่าทางลูกพี่จะขี้เกียจเก็บนะแต่ anyway แต่ก็ไอเดียดีนะคะค่ะ
<laughs> ครับผม หรือลักษณะของนี้ครับผมเป็นโต๊ะที่เป็นเอ่อโซฟาแบบที่ไม่มีพนักพิงนะฮะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่มันเก็บไม่น่าเชื่อว่าจะเก็บลงไปอยู่ในกล่องเล็กใบเล็กๆนี้ได้และกางออกมาเป็นเตียงได้
ค่ะ เออนั่นน่ะสิ
นะครับผม
มีขายเมืองไทยยังเนี่ยอ๋อนี่นี่ทุกอย่างที่เอามาโชว์นี่คือเมืองไทยมีหมดใช่ไหมคะ
มีครับมีครับ มีครับผมแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ทุกไม่ได้อาจจะไม่ได้ดีไซน์นี้ทั้งหมด
อ่าแต่ว่าประมาณนี้ค่ะค่ะ
ครับผมแต่ว่ามีครับผมใช่ครับหรือลักษณะนี้นะครับผมเป็นโต๊ะกลางนะฮะแทนที่เราจะเป็นโต๊ะกลางที่เก็บใช้วางของได้อย่างเดียว
ค่ะ
เราก็สามารถทำเป็นที่ตู้เก็บของไปในตัวด้วย
พื้นที่ข้างพื้นที่ข้างล่างข้างใต้นี่เออดีเนอะเพราะเก็บกระเป๋ารองเท้าของลูกพี่เนี่ยอ่า
ข้างใต้โต๊ะนะครับผม ครับผม ใช่ครับหรือตลอดจนเป็นเป็นโต๊ะทำงานได้นะฮะผมอย่างชั้นนี้นะฮะก็สามารถเก็บอุปกรณ์ลิ้นชักได้เป็นที่วางน้ำได้
ค่ะ <laughs> น่ารักดีอ่ะไอเดียดี คือนอกจากจะได้ประโยชน์ใช้สอยแล้วมันยังดีไซน์มันยังช่วยรู้สึกว่าสะท้อนนะว่ารสนิยมบ้านพี่นี่เก๋ไก๋นะ
ใช่ครับผม ใช่ครับคือมีมีดีไซน์ครับผมหรือว่าอีกลักษณะหนึ่งนะครับเป็นบอร์ดหรือเป็นโต๊ะเนี่ยที่แขวนอยู่ที่ผนัง
จ้ะ
เป็นบอร์ดที่แขวนอยู่ผนังเนี่ยปุ๊บเราต้องการใช้โต๊ะเราก็สามารถดึงลงมาแล้วก็กางออกมาเป็นโต๊ะได้เลย
ค่ะ อ่านี่ไอเดียนี้ก็ดีนะเนี่ย
ครับผม เนี่ย
เออเนอะเขาช่างคิดนะคะ
อ่าอีก
ซึ่งถึงเวลาก็เก็บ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 ไป
เก็บแล้วก็ไปแขวนอยู่ที่ผนังเราก็ใช้พื้นที่ตรงนี้ได้อย่างคุ้มค่าครับผม
ค่ะค่ะเออเนอะนี่แหละเขาถึงได้เรียกว่าเป็น
ครับผม
big idea สำหรับ small space นะคะแล้วก็ไอเดียแบบนี้เนี่ยนอกเหนือจากจะเอามาใช้แบบได้หลาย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 แบบแล้วก็ยังจะ reflect ถึง personality ของเรานะ
ใช่ครับผม
ซึ่งคนรุ่นใหม่น่าจะชอบ
ครับผมก็เหมาะสำหรับคนที่มีพื้นที่เล็กๆเช่นคนที่อยู่ในคอนโดมิเนียมหรือคนที่มีบ้านขนาดเล็ก
เอ่อเดี๋ยวนี้เด็กรุ่นใหม่อ่ะ อยู่คอนโดเขาไม่ชอบหรอกเพราะว่าไปอยู่บ้านใหญ่ๆเนี่ยนะเขาต้องมาทำความสะอาดดูแลไม่ชอบ
ครับ ใช่ครับ ครับ
นะคะก็สำหรับวันนี้เนี่ยได้ไอเดียหลายอย่างเลยแล้วก็ตัวพี่อ้อยเองเนี่ยกำลังมองหาพื้นที่ที่จะ ปรับปรุงเป็นห้องสมุดให้ลูกด้วยก็ก็เผื่อจะไปปรึกษานะว่า
ครับ ครับผมได้ครับ
แบบแบบเนี้ยมันจะต้องสั่งทำหรือว่ามันมีวางขายอยู่ที่ไหนบ้างแล้วนะคะแล้วก็ถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านไหนที่มีคำถามคล้ายๆพี่อ้อยนะคะสนใจจะปรึกษาคุณโอเล่ก็สามารถโทรไปได้นะคะที่
ครับผม
ศูนย์ สอง สอง เจ็ด สี่ 3 สี่ หก หนึ่ง ค่ะออฟฟิศอยู่ที่สี่แยกเหม่งจ่าย